สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมมือนี้กะ กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับอ.มดรถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษรับเจริญครับพี่น้อง อ่ะมือนี้ก็มีรถแทรกเตอร์เข้าใหม่ครับเป็นเป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับผมมาพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นครับ ใบดันนะ ผานพ่วนแล้วก็ผานบุกเบิกนะครับพี่น้อง สามอย่าง ผานสองตัวครับ เครื่องดีครับสตาร์ทติดง่ายนะครับพี่น้องเด้อคันนี้ ผานเป็นผาน สองสองหก สองสองหกดีนะครับเฮฟวี่ เครื่องดีอยู่ตัวเนาะครับพี่น้อง สตาร์ทติดง่ายรั่วซึมนิดหน่อยครับพี่น้องนะ สตาร์ทติดง่ายรั่วซึมนิดหน่อย สนใจก็ทักทายเข้ามาครับสำหรับราคาก็สิลงไว้ในคลิปนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ